บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัลอากิบะตุลิลมุตตะกีน วะลาอุดวานะอิลลาอะลัซซอลิมีน อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮุลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์ อัมมาบะด อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในคลิปสั้น ในหัวข้อ อัสซุนันอัลมันซียะห์ แบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ถูกหลงลืม วันนี้นะครับผมนำเรื่องอะไรมาฝากกับพี่น้อง แน่นอนครับว่าผมจะนำเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเรื่องของซุนนะห์แบบฉบับที่สวยงามของท่านนบี แต่ที่ถูกเรียกว่ามันหลงลืมเนี่ยก็เพราะว่าในสังคมยุคปัจจุบัน หลายต่อหลายคนไม่รู้จัก หลายต่อหลายคนมองว่าเป็นแค่เรื่องซุนนะห์ก็เลยไม่ทำสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนมากเพราะซุนนะห์ของท่านนบีนั้น เป็นสิ่งที่เรานั้นต้องรักและหวงแหน ในการที่เรานั้นจะได้ไปอยู่ใกล้ชิดกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวันกิยามะห์เนี่ย เราต้องเป็นคนหนึ่ง ที่วิถีวิถีชีวิตของเราการดำเนินชีวิตของเรานั้น มันผูกพันอยู่กับ แบบฉบับซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หะดีษนะครับมีหะดีษอยู่บทหนึ่ง จากอันอบีฮุรอยเราะตะรอฎิยัลลอฮุอันฮุ จากอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ อันนะรอจุลันชะกาอิลารอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าแท้จริงแล้วนะครับมีชายคนหนึ่งเนี่ย ไปร้องทุกข์กับท่านนบีถึงเรื่องอะไร กอสวะตะกอลบิฮีหัวใจของเขาเนี่ยมันหยาบกระด้างหัวใจของเขาเนี่ยมันแข็งกระด้าง ไม่เกิดความเกรงกลัวอัลลอฮ์ นะครับพอเจอเรื่องความตายก็ไม่รู้สึกหวาดกลัวใดๆ เขาก็เลยไปขอ ทางออกหรือว่าไปขอคำชี้แนะจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะกอละละท่านนบีก็ได้กล่าวกับเขาว่า อินอารัตตะ ตูลีนุกัลบัก ถ้าคุณเนี่ยอยากจะให้หัวใจของคุณเนี่ยอ่อนโยนเนี่ยให้คุณทำสองประการต่อไปนี้ ฟะอัตอิมินมิสกีนวัมซะฮเราะซันยะตีม ให้คุณเนี่ยเลี้ยงอาหารคนยากคนจน สอง ให้คุณเนี่ยนะครับ ลูบศีรษะเด็กกำพร้า นี่คือสองประการที่เป็นซุนนะห์ นะครับที่ถูกหลงลืมใน ยุคปัจจุบัน เจอเด็กกำพร้าที่ไหนเราลูบศีรษะพวกเขาแล้วก็นึกว่าพวกเขานั้นกำลังถูกทดสอบจากอัลลอฮ์พวกเขานั้นน่าสงสารพวกเขาเป็นเด็กน้อยนะครับที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทดสอบพวกเขา ให้เขานั้นจาก พ่อจากแม่นะครับให้บิดาอันเป็นที่รักของเขานั้นต้องตายจากไปเนี่ย เกิดความสงสารแล้วหัวใจของเราเนี่ยก็จะอ่อนโยน ถ้าเราได้เลี้ยงอาหารคนยากคนจนด้วยความรักและความสงสารในความเป็นพี่น้องมุสลิมหัวใจของเราก็จะอ่อนโยน ดังนั้นนะครับการที่เราเลี้ยงอาหารคนยากคนจนอาจจะเห็นได้บ้างในปัจจุบัน แต่เราจะทำยังไงให้การเลี้ยงอาหารคนยากคนจนน่ะทำให้หัวใจของเราอ่อนโยน ให้รักพวกเขาให้สงสารพวกเขาแล้วนะครับให้นึกถึงการทดสอบที่อัลลอฮ์ได้ ให้เกิดกับพวกเขาหัวใจเราก็จะอ่อนโยนให้เรานึกถึงนะครับการทดสอบของเด็กกำพร้าแล้วเราไปลูบศีรษะของพวกเขาหัวใจของเราก็จะอ่อนโยนดังนั้นนะครับนี่คือสุนนะห์ที่ณปัจจุบันนี้อาจจะละเลยหลงลืมกันบ้างดังนั้นหะดีษบทนี้นะครับก็มาย้ำเตือนพวกเราว่าสุนนะของท่านนบีนั้นจะยังประโยชน์ให้กับพวกเราเสมอทั้งตัวเราเองและก็สังคม นะครับอินชาอัลลอฮ์ในครั้งต่อไปเนี่ยเราก็จะมาพบกันใหม่นะครับในหัวข้อใดในสุนนะใดที่กำลังถูกหลงลืมและเรามารณรงค์กันนะครับส่วนวันนี้ก็ต้องขอจากลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ก่อนวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์